อารยธรรมในอินเดียก็ของสยามทั้งนั้นอินเดียไม่เคยมีประเทศอินเดียเพิ่งมาได้ประเทศหลัง ยุคล่าอาณานิคมแล้วจะมีอารยธรรมได้ไงเอ้าก็มันอยู่ที่ประเทศอินเดียไงก่อนหน้านั้นใครปกครองอินเดีย สยาม ว่ามึงรู้ได้ไงเอ้ามันไม่มีประเทศมันจะเป็นของอารยธรรมไงกษัตริย์อินเดียชื่ออะไรตอนนั้นน่ะไม่มีประเทศแล้วมันจะไปมีกษัตริย์ได้ยังไง แม่ เหมือนกับเขมรไม่มีไม่มีประเทศเขมรไม่มีกษัตริย์เขมรมันจะมีอารยธรรมเขมรโบราณมาจากไหน มึงคิดดิ เอออินเดียเป็นประเทศเกิดใหม่แต่มันมีอารยธรรมอินเดียเราได้รับอารยธรรมอินเดียมากษัตริย์อินเดียอยู่ที่ไหน ประเทศอินเดียเกิดยัง ยังกษัตริย์อินเดียอยู่ที่ไหนอ่ะไม่มีทำไมอ่ะก็มันไม่มีประเทศมันจะไม่มีกษัตริย์ได้ไง อ้าวแล้วที่รัฐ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 อันนั้นมันเป็นจังหวัดอ่ะจังหวัดแล้วใครใครเป็นกษัตริย์มันอ่ะสยาม ทำไมอ่ะโอ้ยอารยธรรมมันตัวอักษรไทยเต็มไปหมดเลย โครงสร้างโครงร่างการขึ้นรูปนะหินแต่ละก้อน <laughs> ตัวอักษรไทยเต็มไปหมดเลย มึงก็แม่งโม้โม้หาอะไรมึงก็ดูตรรกะให้มันง่ายๆสิ ประเทศอินเดียมันเพิ่งเป็นประเทศเกิดใหม่ประเทศกัมพูชามันเพิ่งเป็นประเทศเกิดใหม่มันจะมีอารยธรรมโบราณได้ยังไง กษัตริย์มันชื่ออะไร ตอนนั้นน่ะไม่มี แม่แล้วอารยธรรมของใครสยาม จบไหมสยามทำไมอ่ะสยามมีกษัตริย์ เสียมกกไงมีประเทศมีกษัตริย์เสียมกกเสียมหลอกกก มีตัวอักษรไทยใช้มี เฮ้ยเขาพูดภาษาไทยมันพูดคนละภาษากับเขมรก็เรื่องมันชนร้อยเผ่าเว้ย มอญมันก็พูดไปแบบหนึ่งเขมรก็พูดไปแบบหนึ่งใช่ไหมลาวก็พูดแบบหนึ่งโคราชก็พูดแบบหนึ่งแต่เป็นพวกเดียวกันชนร้อยเผ่ากะลงกะเหลี่ยงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมรัฐฉานไทย มันเป็นชนร้อยเผ่า สวยกุย อะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นชนร้อยเผ่าเป็นสยาม กษัตริย์สยามปกครองอยู่พันเมือง เห็นไหมเออ อารยธรรมเขมรโบราณมาจากไหนกษัตริย์มันอยู่ตรงไหนประเทศมันอยู่ตรงไหน ประเทศไม่มีกษัตริย์ก็ไม่มี แต่มีอารยธรรมโอ้นักประวัติศาสตร์ชาติไทยแม่งตกตก ตก สอบตก ไม่รู้ได้ปริญญากันมายังไงที่ผมบอก ไม่มีประเทศไม่มีกษัตริย์ แต่มีอารยธรรมมาจากไหนอ่ะ เขมรโบราณนะมีแผ่อำนาจมามันมาจากไหนอ่ะ เขมรเขมรประเทศเขมรอยู่ตรงไหนมันถึงมีกษัตริย์ที่แผ่อำนาจมาได้ ตรงไหนอ่ะ สุริยะวรมันที่สองมันสยาม มีกองทัพละโวไงมีกองทัพศรีวิชัยนั่นมันกองทัพสยาม มึงบ้าเปล่า จะไปยังไงอ่ะ ขอมคือเขมรโบราณมึงกำหนดให้มันเป็น ขอมมันเป็นตำแหน่งเจ้าเมืองพวกสยามไม่ใช่เผ่าพันธุ์ มึงไปกำหนดเป็นเขมรก็จบแล้วตายหานะ เห็นไหม เออเราคิดอะไรจากง่ายๆดิมันไม่มีแม่ไก่ แต่มันมีไข่แล้วมันก็มีลูกไก่มึงบ้าแล้วมึงไปหาแม่ไก่มันก่อนดิหากษัตริย์มันก่อนไปหาประเทศมันก่อน แม่ ท่าน ท่านธนัท สันติธรรมเขมรชอบเอาคำพูดของตะลุงกระดุมเสื้อหลุดมาเคลมแผ่นดินไทยตลอดมันอวยกันมันเริ่มตั้งแต่ไอเนี่ยตั้งแต่ เลขา ราชบัณฑิตนั่นแหละที่ไปกำหนดพูดเขมรโบราณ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 และเขมรโบราณเฮ้ยสยามไม่เจอเลยเหรอ ไม่เคยพูดถึงสยามเลยแค่อ่านคำว่าเนี่ยสยามกุกมันยังอ่านผิดเลยอะนิยามกุก แปลว่าอะไรไม่แปลไม่สำคัญโอ้โหตายห่าแล้วนะ และไอ้นี่ก็ส่งลูกไปที่ไอ้กระดุมเสื้อหลุดไอ้กระดุมเสื้อหลุดก็ส่งไปที่เขมรไอ้เขมรก็กลับมาเคลมเราสังเกตดูเวลามันพูดอะไรเนี่ย จะเป็นสมมติจะพูดเรื่องของพระปรางเออพระปรางพระปราง ไอ้ไอ้นี่พูดไอ้กระดุมเสื้อหลุดพูดไอ้เขมรเคลม <coughs> ไปดูเอานะแล้วช่วงเวลามันผ่านมามันระยะเวลาเดียวกัน นึกว่าเราอ่านไม่ออกไง นั่นแหละไอ้ตัวดีพวกวัสกะพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยหนอนบ่อนไส้นะ ถ้าเราไม่ช่วยกันระมัดระวังนะ แล้วเราเราก็จะโดนแบบนี้นะเราจะโดนจริงไม่ใช่เราไม่โดนนะ ท่านเอสวัสดีครับขอบคุณท่านธเนศ สันติธรรมครับท่าน อะไร ตรงลาสวัสดีครับ จันแสนจันแสนสวัสดีครับ ท่านสุรชัยพิสายุตตะสวัสดีครับ ท่าน เฉลิมพลยิ้ม โจ้สวัสดีครับครูสวัสดีครับท่านพิเชษอีกหนึ่งเสียงครับครูสมชายนำพิสูจน์ได้ล้านเปอร์เซ็นต์อ่าใช่นะ ขอบคุณมากท่านพิเชษพรหมพินิจนะคนที่เห็นแล้วเนี่ย ผมนำพิสูจน์ให้เห็นแล้วเนี่ย เขาจะเชื่อมั่นในความรู้ได้ คือ ยอมรับที่ความจริงอ่ะมันเป็นแบบนั้นเฮ้ยมันมีจริงว่ะเฮ้ยตัวอักษรไทยมันมีอยู่อย่างนั้นจริง เมื่อยอมรับได้เนี่ยเวลาเขา เข้าใจเนี่ยแล้วมาฟังผมพูดเนี่ยก็จะยิ่งเข้าใจว่าเอออ๋อเหรอโอ้โหมันไปยันนั่นเออเป็นไปได้เพราะครูเขาไม่ได้โกหกผมเป็นคนที่ไม่ได้โกหก ได้ก็ได้เห็นก็เห็นไม่เห็นก็บอกไม่รู้ แล้วเวลาคนที่เขาเนี่ยมาเรียนแล้วมาเห็นกับตา อ้าวตายหาแล้วมันใช่จริงๆด้วย ทุกรอยทุกขยักทุกสัดส่วนมันถูก บังคับมาหมดเลย นะมันไม่ใช่แบบบังคับแล้วแบบเฮ้ยมันก็บังเอิญก็ได้สมชายมันอาจจะบังไม่ใช่มันเปี้ยเลยเหมือนลายนิ้วมือที่ผมบอกก้นหอยเนี่ย เปี้ยเลยมันขดไปตรงไหนก็ขดมันหนีไปตรงไหนมันก็หนีเรียกสัดส่วนบังคับพิมพ์ มันจะเป็นแบบนั้นหมดแล้วเวลาเราแสดงให้เห็นเนี่ยพอดีเป๊ะหมดเลย เขาเรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป๊ะหมดเลย มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยมัน มันเป็นไปได้มันมันมีโอกาสมันมันเป๊ะหมดเลย มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หรือจะบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้ มันหนีไม่ออกนะเขาเรียกว่ามันหนีไม่ออก ขอบคุณท่านพิเชษครับช่วยยืนยันนะโอ้ยเยอะลูกศิษย์ผมอะเขาเห็นหมดแล้วเพียงแต่ไอ้นักประวัติศาสตร์ชาติไทยมึงยังไม่เห็นแค่นั้นแหละ มึงยังไม่เห็นแล้วมึงก็ตะแบงเขมรโบราณเขมรโบราณไปกำหนดอะไรเป็นเขมรโบราณเขมรโบราณ ไปหากษัตริย์เขมรไปหาประเทศเขมรให้เจอก่อนนะ กษัตริย์มันชื่ออะไรประเทศมันตั้งอยู่ละติจูดลองติจูด แล้วก็ประเทศไหนในโลกที่ไปค้าขายกับเขมรเดินทางไปเขมร เออไปทำธุรกิจธุรกรรม กับประเทศเขมร เอามาโชว์หน่อย ถ้าไม่มีมันก็คือไม่มีความจริงไม่มีมันก็ไม่มีแล้วมึงจะมีอารยธรรมเขมรโบราณและนักประวัติศาสตร์เราจะมาบอกว่าเขมรโบราณเขมรโบราณมึงไปเอามาจากไหน มึงจะยัดเยียดเข้ามาทำไม แม่ไก่มันไม่มีมึงเอาลูกไก่มาโชว์เอา ไข่ไก่มาโชว์แม่ไก่มันอยู่ไหน เมื่อมันไม่มีแม่ไก่มึงจะเอาไข่มาจากไหนอ่ะอ๋อมันเนี่ยผม สันนิษฐานว่าเชื่อว่า โอ้เลอะเทอะ นะ อารยธรรม ของชาติไหนเนี่ยมึงก็ต้องไปดูว่าเขาใครเป็นกษัตริย์ใครเป็นเจ้าของประเทศแล้วมันก็จะเป็นอารยธรรมของประเทศนั้นแหละกษัตริย์นั้นน่ะ สยามปกครองต่อเนื่องมา ห้าพัน ปีแต่เป็นอารยธรรมเขมรไหนกษัตริย์เขมรน่ะ ไม่มี ไหนประเทศเขมรน่ะไม่มี เออแล้วมันจะมีมาได้ยังไง นะ ชุดธงชุดไทยแม่งเคมเป็นอารยธรรมร่วมร่วมเหี้ยอะไรกูเพิ่งสร้างกันมาเมื่อนี่แต่มึงจะร่วมอย่างเดียว นะ เออเนี่ยผมผมถึงบอกแล้วเราก็มัวแต่ไปทะเลาะไอ้เรื่องจุดมึงไปหากษัตริย์มันเลยไม่มีกษัตริย์ไม่มีมึงไม่มามามาร่วมหรอกไม่มีใครอยากจะร่วมมึงหรอกนะ อารยธรรมสยามล้วนๆเลยแหมท่านสิงหาก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงครับเป๊ะๆจนขนลุกและไม่ใช่ความบังเอิญแต่คือความจริงตามที่สิ่งนั้นเป็นครับเนี่ยเห็นไหม ผมคงไม่ได้ไปบีบคอใครให้มายอมรับว่าเฮ้ยมึงต้องบอกว่าเห็นนะมึงต้อง มึงต้องช่วยกันยืนยันนะเว้ยไม่ คุณเห็นก็เห็นคุณก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณเห็น และคุณก็สามารถที่จะอธิบายต่อไปได้ด้วยความจริงตามที่สิ่งนั้นมันเป็นนะมีก็คือมี เออไม่มีก็ไม่เคยมีจะไปสันนิษฐานว่าผมฟังครูเนี่ยผมก็เชื่อนะ มันต้องเห็นด้วยตาแล้วจะเข้าใจนะว่าเออมัน มันใช่จริงๆนะ หัวเด็ดตีนขาดไงกูก็ยืนยันเสียงเดียวเนี่ยมันมีอย่างที่ผมยืนยันเนี่ยมันมีแล้วนำพิสูจน์ได้จริง แล้วอะไรที่ผมเชื่อมโยงไปอ่ะเขมรโบราณไม่มีไม่มีผมก็บอกเขมรโบราณไม่มีในในขณะที่นักวิชาการไทยเนี่ยบอกเขมรโบราณมีเขมรโบราณมีเขมรโบราณมี ร้อยทั้งเกือบทั้งร้อยอ่ะแล้วมีผมคนเดียวบอกไม่มีหรอกประเทศมันไม่มีกษัตริย์มันไม่มี แล้วอารยธรรมมันมาไงอ่ะ เออ พอมัน อ้าง สุริยะวรมันก็ดีหรือชัยยะวรมันโอ้ยนี่มันกษัตริย์สยามทั้งนั้น แหม่ ยังจะเคลมกษัตริย์สยามไม่เป็นกษัตริย์เขมร นึกออกไหม เราต้องระมัดระวังอ่ะจริงๆอ่ะนอกจากเราจะระมัดระวังคนนอกแล้วแม่งไอ้คนในนี่แหละแม่งตัวดีสุดนะไอ้นักประวัติศาสตร์บ้านเราเนี่ยตัวแสบสุดผมบอกแค่นั้นนะ เจอมาหมดแล้วผมบอกแล้วไงผมไม่ได้ อยู่แต่ในรูแล้วก็ไม่เคยออกไปมองโลกภายนอก ผมไปพบมาหมดนะเยอะแยะแล้วก็รู้ สัญชาตินะ สัญชาติมันเป็นยังไง สัญชาติสัญชาตดานนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้บอกสัญชาตญาณนะสัญชาตดาน มันพวกมันเป็นยังไงกอดความรู้ตัวเองไว้แน่นแล้วไม่ยอมรับฟังอะไร ไม่รับการเปลี่ยนแปลงไม่หาอะไรทั้งสิ้นนะและเนี่ยดูผมไปเจอตัวอักษรไทย ห้าพันปีเงี้ย ถามว่าพร้อมนำพิสูจน์ไหมพร้อม แป๊บเดียวนะ <laughs> คนเรียนรู้ได้ไหมรู้ได้อย่างท่านพิเชษเขาก็เห็นแล้ว รู้สิงหาไทยที่อยู่ตูเมา เป็นเยอะแยะเขาก็เฮ้ยมันจริงว่ะมันใช่มันใช่ แต่แล้วมันจะเป็นอารยธรรมเขมรมาล่ะ เขมรมาตอนไหนอ่ะ มึงโดดมายังไงเขมรมึงทะลุกลางป้องมึงโผล่ใน กอหน่อไม้ไง แม่ คิดแล้วโมโหไงผมถึงโมโหไม่ผมไม่ได้โมโหเพื่อนๆนะ โมโหไอ้นักประวัติศาสตร์บ้านเราเนี่ยแก้ตัวแทนให้เขมรหมด นี่อารยธรรมเขมรนะครับตรงนี้เป็น ตายฮะ มึงหากษัตริย์มันก่อนหาประเทศมันก่อนแล้วมึงค่อยพูดเรื่องอื่นนะ ชาติเสียหายนะ ไม่เคยไอ้พวกไอ้คนพวกนี้ไม่เคยพูดถึงประเทศสยามนะ เออจริงๆคุณไปฟังมันพูดเด็ดคลิปเก่าๆอะไรเนี่ยไม่มีประเทศสยามเข้ามาแทรกใน อี พี เลยไม่มีเลย มีแต่เขมรเขมรโบราณเขมรอารยธรรมเขมรเขมรโบราณเขมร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 และเขมร มีคนก็มาถามผมนะว่าเขาเนี่ยเคยชื่นชมว่าเฮ้ยเขมรเนี่ยสมัยโบราณเนี่ยโหมันยิ่งใหญ่นะถึงแม้ว่า ตอนเนี้ยมันจะอารยธรรมมันจะไอคนเขมรจะไม่ได้เก่งแบบสมัยก่อน นะผม มันไม่เคยเก่งมาเลยทุกสมัยอะไร นะยกมุ่งยกมืดมันไม่มียกมืดนะมันไม่เคยมียุคสว่างเลยมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นของมันนั่นแหละ เออมีแต่สยามเท่านั้นแหละยิ่งใหญ่มาตลอดนะ เออ ไม่มีประเทศไม่มีกษัตริย์แต่มีอารยธรรม เราคงต้องไปทวงถามไอ้นักประวัติศาสตร์ไอ้พวกนี้มึงจะอะไรยังไงนะ เออ ท่านอะไรนะทองล่า จันเสน จันแสนผมว่าคนไทยเป็นชนกลุ่มใหญ่นะสังเกตดูไม่ว่าเวียดนามก็มีคนไทยพม่าก็มีคนไทยจีนก็มีคนจ้วงที่พูดคล้ายๆกันอุ้ยเราใหญ่ผมบอกแล้วเรามีเมืองพันเมืองนะในฟิลิปปินส์ในอะไรนะคุณไปดูดีหน้าเหมือนเราเปียดเลย นะในอินโดนีเซียในอะไรเนี่ยอารยธรรมพวกบุโรพุทโธอารยธรรมใหญ่ๆใน อะไรในเวียดนามก็น่าอารยธรรมสยามในพม่าในพุกกงพุกกามในอะไรนั่น นำพิสูจน์ได้หมดเลยเป็นพวกเดียวกันทั้งนั้นนะ อืม ผมไม่โกหกหรอก ถ้าโกหกผมก็ถ้าผมโกหกผมจะนำพิสูจน์ไม่ได้แต่ถ้าผมนำพิสูจน์ได้เออผมบอกว่ามีตัวอักษรไทยก็มี ก็นำได้ถ้ามันใช่ก็คือใช่ แต่ที่ผมมาพูดเรื่องเรื่องเนี่ยเพื่ออยากอยากจะบอกว่าให้เพื่อนๆมองภาพรวมว่าเราเนี่ยใหญ่บึ้มนะในอินเดียก็มีคนไทยมีพูดไทยได้ทั้งนั้นน่ะ ภาษาไทยมันชนร้อยเผ่าไงที่เขาบอกว่า ในอินเดียมันก็ใช้ภาษาบาลีสันสกฤตอะไรพวกนี้เออก็ภาษาสยามมามันตกค้างหรือเนี้ยมันก็ใช้ภาษาเดียวกับเราเอาอินเดียพูดกับเราเนี่ยรู้เรื่องนะบางคำอ่ะทำไมจะไม่รู้เรื่องนะ รู้เรื่อง ท่านโสถี บอกว่าจีนในสามก๊กตอนศึกเบ้งเฮก ประมาณพศเจ็ดร้อยกว่า เขียนเรื่องกองทัพทางเสฉวนมีช้างมีการต่อสู้เต็มไปด้วยความอัศจรรย์ กองทัพปีศาจ เรียกฟ้าเรียกฝนต่อแตนเล่นเอาขงเบ้งปวดหัวกว่าจะเอาชนะได้แต่อย่างไรก็ตามถึงชนะก็ปกครองไม่ได้เพราะชนเผ่าเหล่านี้ชอบกินเนื้อดิบอ๋อครับขอบคุณมากนี่ส่วนหนึ่งในหนังสือ เอ่อสามก๊กใช่ไหมขอบคุณมากท่านสวัสดีครับเนี่ยมีอะไรเราก็มานั่งคุยกันถ้าใช่มันก็คือใช่มันก็เหมือนกับตอนที่เพื่อนผมเคยเล่านะเขาอ่านแต่ผมก็ไม่ได้อ่านเนี่ยเหมือนเล่ามาแบบเนี้ย ตอนที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์หรืออะไรเนี่ยบุกเข้าตีที่ เข้าอินเดีย เขาไปไปเจอกองทัพช้างมันขี่ม้ามาไม่เจอกองทัพช้างไม่งงบังคับช้างมาเข้ามาใน กองทัพได้เออ งงบอกไม่ไม่เคยเจอไงนั่นแหละ <coughs> และอย่างหนึ่งสิ่งที่เขาพูดถึงเนี่ยนะอเล็กซานเดอร์ที่เขาเขียนไว้นะเพื่อนอันนี้เพื่อนผมเล่าให้ฟังนะแต่ผมก็เออโอเคก็รับฟัง เขาก็เผชิญกับกองทัพที่มันใช้มีดแปลกๆ มันใช้มีดคมเดียวมันใช้มีดคมหน้าเดียวอ่ะ เพราะไอ้พวกนั้นมันใช้กระบี่คมสองด้านใช่ไหมไทยแม่งใช้มีดคมด้านเดียวอ่ะเออก็เหมือนกับที่เราใช้อะดาบเราอ่ะ นั่นแหละมันมันพูดถึงตอนนั้นว่าไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้แปลกมันใช้มีดคมหน้าเดียว เออ ก็คือมีดแบบบ้านเรานั่นแหละมันก็ต้องเจอแบบนั้นบางทีเนี่ยเวลาเราอ่านอะไรนะเรา เราเราต้องคิดตามนะแล้วมันจะสนุกไงแล้วเราจะได้ นำสื่อไปทีละจุดทีละจุดเออบ้านบ้านใครว่าแม่งลบด้วยมีด คมหน้าเดียว ของมันอ่ะไอ้พวกฝรั่งนี่แม่งคมสองหน้ากระบี่มันอ่ะ ใช่ไหม
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ อย่าลืมนะครับ กดแชร์เพื่อให้ลูกหลานชาวสยามได้ฉุกคิดตื่นรู้